โดนแล้วครับ เอาปลานิ้นนะครับ เต็มปลาครับ โอ้ มันโลป่ายเหมือนกันเนี่ย
ครับ
โอ้
เอาหลีบนออกก่อน
ไอ้ยาไอ้ยา สวัสดีนะนะนะครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อเอกนะครับ จะไปตกปลานะครับ หมายกึ่งธรรมชาติครับ มีน้า เอฟ ซี เขาแนะนำมานะครับ แถวบ้านอ่า บกเปานะครับ บกเปาโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเป็นเหยื่อสดด้วย แล้วก็มีเหยื่ออาหารด้วยนะครับ ก็อาหารวันนี้เหมือนเดิมครับ ส่วนเหยื่อสดก็จะเป็นพวกไส้เดือน ไส้เดือนนี้ผมเลี้ยงไว้เองครับ เนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่านะครับ เอ้าเยอะครับ เยอะเยอะ พอมีนะครับ ก็จะเอาไปแค่ พอประมาณนะทดลองนะ ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าไส้เดือนผมเลี้ยงยังไงนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยฮะ ก็จะมี ช่วงนี้มันจะห่างๆตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดู เอ่อช่วงหนาวนะครับ ถ้าเยอะก็จะเป็นหน้าฝนนะครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ กำลังพอดีครับ เนี่ยตัวเล็กๆก็เต็มเลยนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะขึ้นมาหากินข้างบนนะครับ เอาไส้เดือนแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับไส้เดือน <laughs> ขี้ตะเล่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พ่อเอกได้แล้วนะครับไส้เดือนนะครับ เอาไปไม่เยอะครับ เอาไปลองดูก่อนนะครับ ว่ามันจะกินหรือเปล่า ถ้ากินนี่เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาไปเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ ชื่อบ่อสิงห์หนุ่มฟิชชิ่งนะครับ สิงห์หนุ่มฟิชชิ่ง ตอนนี้มาถึงบ่อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับ มาเป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ เป็นบ่อไม้แถวตรงข้าวตองนะครับก็มาเจอหน้าหน้า หลายๆท่านนะครับ ก็มาก่อนเราอยู่ด้านนู้นนะครับ ปลาก็จะเป็นปลารวมครับ เป็นหมวกปลาดุกปลานิ้นนะครับ ปลาช่อนนะครับค่าบริการกับคันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ ใจอาหารโอเพนครับ แต่หมูเลือดหมูอย่างนี้จะมาให้ใจนะครับ กว่าน้ำเสียนะครับ ก็ใจหมูไส้เดือนหมูกุ้งหรือว่าหมูอาหารได้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวไปไปเตรียมครัวเนาะเดี๋ยวลองกันเลยนะครับครับ นี่นะครับ
เป็นลูกบ่าวได้ไป เกือบสองกิโล
ไปนะครับ
อันนี้เนี่ย
มันกินอาหารแน่นอน
อาหาร
อาหารเนาะ เนาะ ดูสีใครจะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอ๊ะ
ฝั่งไป
โอ้
ตามไปกันมา
โดนแล้วครับ เอาปลานี้นะครับ เต็มปากครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอน สปิว สปิวแน่นอนเนาะ กินไก่เนาะ โอ้ไซส์ ไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมขอไปพอปากไซส์ปากกันเนาะ พี่เขาพอปลาไซส์ใหญ่ก่อน <laughs> โอ้มันโลป่ายเหมือนกันเนี่ย
ครับ
โอ้
เอารีบออกก่อน
ไอ้ยาไอ้ยา
ยะ
อันนี้อันนี้มามาส้มลูกไหนมาครับนี่
มาส้มกัดบ้านเขาได้ละระวังเลยขอโทษนะ
ระวังรุดครับระวังรุด
บอกเลี้ยว
ปอดเบอร์เบอร์ปลากินไก่ ต้องเล่นไก่ครับ งานนี้ นี่ครับเจ้าของปลาครับ สปิวครับ แน่นอน เบอร์เบอร์ครับ
เต็มปากครับขอเดียวครับ
ขอเดียวเต็มปากเลยครับ ถ้าถ้า พี่ลองยกขึ้นมาพอกำได้ก่อน <laughs> ต่อโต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  โลไป
นั่นสี่ตัว
<laughs> โด วันนี้เอากี่ตัวดีพี่
เลือกแต่มันจะกิน <laughs> เราตอบไม่ได้ว่ามันกำลังเข้า
<laughs> โอ้โดนี่ขอเดียวครับเต็มตีเลย ของเฮาก็ยัง
บอกขอเดียวหรอกเราไปโกงใครด้วย
ของเฮาก็ลุ้นอยู่ <sighs> หลิวให้ด้านเห็นกันวันนี้
เขายังแบบ หลักมือนะไม่ได้ใส่ชู้นะสองเสื้อ
<laughs>
ซื่อตายสิเดี๋ยวบ้าน น้อยน่ะใส่อ่ะ
โอ้พี่ผมขอพ่อปลาซะดิ มันเหมือนที่เขาจี้ขายอ่ะ
ไปตัวเผาปลาเผาเกลือมา
โต เราโด อันนี้ปลาสะเด็ดกันนี่
<laughs>
อันนี้โคตรโปกแม่ โคตรโปกเนี่ยเหรอเอา โอ้สีนิ้วนะ
สีนะเอาวัน้
โอ สีนิ้วเตะ
ที่มูรีขวางนั้น
โอ้
ที่สายเนาะ
ป่ามากมุส้มเด้อ เออ อันนี้เปิดกันได้แล้วครับ ของเฮามันบ่มีมดส้มอย่างเปิ้น อ๋อ มันมันครับพี่ มันมันครับ
โอ้ย
ตลอดเลย ตรงนี้หาย
เดี๋ยวเตือมึงหนอกเงาเดี๋ยวเตือมึงหนอกเงาตูบนะลูก นี่อีกกลางมันเสียลายละ บนเกลือว่ะ ตกลายตกมันเนอะ ลุกพอดี อะไรปลาเสด็จบ่
อะไรนั่นน่ะ ไปบอกไว้แล้วครับ ต้องใช้สปิวเหมือนเปิ้ลละ สายโหด สายโหดกลับมาแล้วครับ สายโหด
ครับเลย
ชอบปีนนิ้ว ชอบปีนต้นนิ้ว
ว่าตั้งใจขอ
ใครอยู่ด้วยละออนนั่นน่ะ
โอ้แม่มานี่จ้ะ พี่สาวมันอยู่อ่ะ
อ๋อ
มันไข่จอมอะ
แค่อย่างนั้นว่าตั้งเขาเลยว่าเขาจะปีนหน้าห้องกว่านี่ เราโดนด่าด่ะ เราที่สร้างยังสร้างพอแล้วกัน
กระเบอร์ กระเบอร์
ดีใจ
นั่นน่ะ ตั้งเข้ากล้อง เอามาส่งกบนี่อันนี้เอามามา
ปุ่นมันอยู่กลางปุ่นป่า
มันว่าเขาแกนว่ะพอเขาไปหนังเขาคุยเอาคุยเอายังบอกอ่ะ
อย่างแม่มัน มาผมมันนั่งนั่งจงเบ็ดมันยังมาเฝ้า
อืม
เขียนไปเขียนเงาเมียเก่าเบิ่มเลย
ตกแน่ปลาก็จะเต็มพระช่างหาว่าคุกแขน
อ๋อ กลางนะ
มันเหมือนเราทำงาน
เอาคุยเอาอ่ะ
ชื่อของที่หน่อยที่ไม่กี่คนของหมู่บ้าน
โอ้จำหนัก
ครับพ่อเองครับหลังจากบอแหลกตีไปจอมตะกี้ครับตามครับ <laughs> บ่สามารถที่จะเอาป่าได้นะครับ ป่ามันจัดหนักนะครับ แต่ผมเอาไปได้ครับจอมสปิวกับจอม บ่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็เลยว่า คุณเมียก็อยากจอมป่าเหมือนกันก็เลยปามาบอแถวหนองก้นคุนะครับ เป็นบอครึ่ง กึ่งธรรมชาตินะครับ พูดถึงว่าบอธรรมชาติเลยครับเดี๋ยวอย่าไปหาโม่งกันนะครับตั้งพุ่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอแก้ตัว บักกี้ชั่วโมงแล้วครับ นี่ครับแป่งเคี้ยวนั่งไงใส่แล้วครับ <laughs> โอเคครับมาเอกปาล์มมาแล้วหนึ่งบ่อครับผม ดมจริง
ขอได้ขอดีอ่ะ
แต่ขอดีกว่าลัก แต่ขอนักนักลักดีกว่าขอ
ไปธนาคาร
โอ้แล้วสวงสวิงมันเปลี่ยนบ่อย่างสักอย่างนี่
ไปธนาคารใช่ไหม
อ๋อเอาเนี่ยลงไปไว้ลุง
โอ้อันนี้ค่ะผม
กูได้ขึ้นไปเอากันเบ็ดกูแหมกันนี่ ไป ไป แย่มั้งอ่ะ
มาวิ่งแล้วมันมาอยู่บนบกแล้วมันมาวิ่งแล้ว
โต๊ะอยู่อยู่หน้าตัว กระซังพี่อู้ถึงกระซัง
เอ๊ะเออ ป่ามันมาอยู่ที่นี่แล้วสวิงสวิง
ครับน้องเอได้ตัวหนึ่งแล้ว น้องเอได้แตกแล้ว ลงโยไหลโยนี่ได้แล้วหนึ่งตัว ป่าน้องเอนะ <laughs> ป่านตะเพียนแดงอ่ะ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับของน้องเอครับแตกแล้วครับป่อเองยังบ่แตกเหมือนเดิมครับ บ่ต้องมายิ้ม
เขียนนั่งเงี้ย
เขี้ยวหน้าแง้วเนี่ย
<laughs>
เล่นดีขนาด ไปเลยไปเลยไปเลย แตกแล้ว แตกแล้วโว้ย แตกแล้วโว้ย ได้แล้วได้แล้ว
ฟัง
เปียกทอง เปียกทองตัวเบอร์เบอร์
ไม่เจอเขาก็ถามนั้นบ่อลุงลาน่ะที่ว่าไป เผื่อไป มัน
มันแห้งครับผม
เอาอยู่
เอาอยู่ปลาเสด็จ
เออมาเอา
เอาไว้
เอาอยู่
ได้แล้วครับน้องเอครับปลาเสด็จน้อย แต่ปล่อยนะครับ ปิ้ว นี่ปลาเสด็จน้อย ลองกุ้งเขาสักตัวไหม โอ้
โอ้โห
ปลาใส่ตะกร้อเลย
ที่มันโทรมาหาคัน นั่นน่ะ กูน่ะ มันชอบแบบชอบเอ๋อหมิ่นประมาทมันชอบโอ้พี่น่ะ ที่เมา
ปลาเงียบลง
มือเด็ก มือไปได้กำเด็กไปได้กำเด็ก โอ้ เย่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  โอ
โอ้
ยัง้
สวัสดี
เอาไป
เอา ได้ใจสวิงแล้วเด้อ
โอ้มันปุยมาไกลนี่เราไม่ใจสวีเนี่ย เนี่ยไอ้เพศนี้นี่มันจะเคียกหน่อย
ฮะ
ว่าจะฟักเพื่อจะฟัง <laughs> ไอ้จอมกันนะมันว่าคือไผ่น่ะ
เอาเลย นี่ครับนี่ครับ ป่างามๆครับ
โอ้ตัวใหญ่แท้
ป่าสวยงาม
เออนี่มันจะโตกแล้วก็กระจายแล่
โอ้เต็มมือครับ ไปได้สองตัวแล้วเด้อ คันละตัว
ที่ไหนนะก็นอขีดกวกมัน มันก็วัดวัดวัดเนาะ ที่มาเอาอะไรวะ ได้มาเป็นห้อง
ครับ ปลาที่ได้วันนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่ปลามานะครับ
โอ้ยโอ้ย
ได้วันนี้สี่ตัวนะครับ น้องอีกกำลังจะสับครับ กำลังจะสับครับ ดูครับทำหน้าจริงจังมากครับตอนนี้ครับ
โอ้ ยโอ้ยตัวเองว่าท้ายว่าอายก็เปียก
ตอนนี้ครับ <laughs> อายว่ะ ปุ้นกับมีอยู่ สองสามท่านนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะครับ
อยู่ที่เรียนมา
เพื่อแต่ปานเขียนไปเลยครับ อืม ขึ้นแล้วค่ะ
ใช่เหรอปีแล้วเหรอ แม่นก่อน
เออเป็นเตะ
โอ้เอ้ก็ นักป่ามันไม่ตาย
พระเอกได้อีกตัวแล้วนะครับ น้องถ่ายรูปให้พี่กิ
ตัวเอง
ตัวที่ หนึ่งสองสาม ตัวที่สี่เฮ้ยไม่เหรอตัวที่สี่นะครับน้องเอกำลังได้ตัวเดียวนะครับผมโอเคนะครับ ผลงานนะครับ เยี่ยม นี่นะครับของพ่อเอกนะครับ แนมแล้วเด้อ <laughs> ห่วย หาที่ แค่เล่นของพ่อเต้ไม่โอ้ โอ้โอ้ อีอีอีเอาเร็วเร็วเอาละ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  แล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับผม ซื้อว่าพระเอกจะร้อนแรงโอ้กินเม็ดโฟมเจ้าเบอร์เอง นี่
เออจบไปจบไปจบไป
ป่าตัวเดียวเป็นเสียงดังน่ะ คนไหน โอ้ โอ้
ไปอยู่อีก
ยังไม่จบทั้งหลัง
ตัวเองนี่ จากก่อนก่อนมันเป็นบ่อคนตาย
ไออาหารโต๊ะเพว่ะ
กุ้งกุ้ง
เออกุ้งโต๊ะเพไอ้ว่ะ โอ้
โอ้เป็นหัว
โอ้ พี่ขอดูผลงานเยี่ยม
โอเคโอ้แต่เจ้าว่าจะ
ครับสวัสดีครับพี่ มาขอผลงานกันเหรอ มาได้ป้ากันมือน่ะ เออป่างามๆครับป่างามๆครับไซทอด
น้อยเดียว มาสองโมง
มาใบสองกันด้วยโอ้กูเตอร์ได้ป่าจีนครับพี่
ปจีนได้โอ้วันสี่โลไปว่าท่านเขามาไทยที่เนี่ยเขาได้เจ็ดหลายตัวแล้ว
อ๋อของมาไทยนี่เหรอ
เนี่ยที่นี่เลยเนี่ย
โอ้ป่าจีนนั่นนะ
ได้ปจีนไป
โอ่ง
เจ็ดแปดตัวแล้ว
โอ
เขาตีตะกร้อตีตะกร้อลอยเอา
้ อ๋อตีตะกร้อลอยเอาเหรอ
อ่า
เขาเก่งโลตีตะกร้อ
หางในนี่
อาหารเขามาไทยทำอาหารเขา
โอ้เจม โอ้ ถ้ามันได้อีกโอเคเนาะโอ้ถึงเนาะ อันนี้ผมปามาแล้วบอลนึงเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้ยอีตาย
ตั้งร้อย
<laughs> พอเมียผมได้ตัวเดียวแต่หมดเดียวเนี่ยแปลงหน้างอมก็งอมกัน โอเค <laughs> thank you
ครับ
ดูวันหลังเดี๋ยวมาครับอาหารยี่ห้ออย่างเขามาจอม
เขาใจหาว่า
ฮาวายอะ
แปลงแปลงสูตรอาหารเกาะใหม่
จอมตีทุ่นล่าไว้นะ
ตีทุ่นสัก ศอกครับ สัก
ประมาณเกือบเมตรนะเนาะ
ครับ
โอ้ อีเวอร์ไงเนาะแล้วเขาใส่ขอแบบขอพวงไงเนาะ
ขอใหญ่เลยครับ
อีแต่ สวัสดีครับพ่อเอกนะครับ วันนี้มาบอที่สองนะครับ แถวบ้านหนองก้นคู่นะครับกะมากับน้องเอนะครับ น้องเอขยักจอมเนาะบอตะกี้เปิ้นกาละร้อยกันเลยแบบ น้องเอบอกค่อยเป็นครับ มันกินไก่ตัวเองนะครับก็เลยมาบอหนองก้นคู่กะ สนุกครับที่นี่ก็มีปลาเล่าแค่ก็เป็นปลากระแห่นะครับปลา ตะเพียนหางแดงนะครับพ่อเอกก็ได้อยู่ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ น้องเอได้ตัวเดียว พ่อเอกไม่อยากคุยนะครับพ่อเอกได้อยู่ประมาณสามสี่ตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวป่าไปให้ดูครับ นี่นี่ครับ ได้ประมาณห้าหกตัวนะครับกับสนุกสนานปลากิน ส่วนมากจะกินเป็นสปิวนะปลากินไก่นะครับ ที่นี่ก็ค่าบริการอ่าคันชิงหลิวห้าสิบบาทนะครับอะไรที่สนใจลองมาดูกันนะครับ อ่า เจ้าของบอกชื่อไอล่านะครับ เดี๋ยวถ้าใครต้องการเบอร์ยังไงเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้มุมคลิปนะครับ โอเคเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ ขอบคุณนักๆที่เข้ามาชมคลิปนะครับ วันนี้รอดปาล์มแล้วครับ จากบ่อแรกมาบ่อสองนะครับบ่อแรกกับปลาเยอะบ่อสองกับปลาเยอะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ